สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ยังเกาะติดในส่วนของสถานการณ์พายุฤดูร้อนนะครับในช่วง รอบค่ำนะครับรอบดึกนะครับก็วันนี้หลังจากที่กลางวันเนี่ยอากาศร้อนมาทั้งวันนะครับพอในช่วง ค่ำนะครับในช่วงค่ำถึงดึกเนี่ย ก็ ปรากฏว่ามีหลายๆพื้นที่นะครับ มีโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับลมกระโชกแรงแล้วก็ในส่วนของ ฝนฟ้าคะนองนะครับดูจากตอนนี้นะครับดูในส่วนของ แผนที่อากาศนะครับจะเห็นว่าตอนนี้หย่อมความกดอากาศ ต่ำก็คืออากาศร้อนอยู่ตรงนี้แล้วก็ ความกดอากาศสูงแผ่ลงมานะครับก็คือณเวลานี้แผ่ลงมาถึงแถวภาคตะวันออกเฉียงเหนือแล้วนะครับกำลังจะเข้าสู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็เกิดแนวปะทะนะครับระหว่างอากาศร้อนกับอากาศเย็นนะครับแถวภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกนะครับในช่วงค่ำคืนนี้นะครับ ก็เลยจะส่งผลให้หลายๆพื้นที่เนี่ย มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองและก็ลมแรงนะครับซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนในส่วนของล่าสุดในวันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวสิ่งที่อยากจะให้ท่านผู้ชมดูก็คือดูตรงนี้นะครับก็คือที่ที่เป็นข้อมูลที่น่าสนใจตรงนี้เป็นข้อมูลเรียลไทม์นะครับ จะสังเกตว่า ตรงนี้เนี่ย ประมาณ เวลาเวลาบวกไปอีกเจ็ดนะประมาณ ทุ่มหนึ่งของวันเนี่ยจะสังเกตว่า กลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับกำลังเคลื่อนที่เข้าปกคลุมประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะในส่วนของ ภาคตะวันออกแล้วก็ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับทั้งฝนและลมนะครับอาจจะเป็นลมก็ได้นะครับอาจจะเป็นลมอย่างเดียวหรือเป็นทั้งฝนทั้งลมนะครับจากจากโมเดลที่ดูจากภาพถ่ายทางอากาศ ภาพถ่ายจากดาวเทียมเนี่ยครับจะเห็นว่ากลุ่มเมฆฝนขนาดใหญ่นะครับกำลังกำลังเคลื่อนที่ เข้าปกคลุมประเทศไทยนะครับแล้วก็คิดว่าหลายๆพื้นที่น่าจะได้รับผลกระทบนะครับ โดยเฉพาะพื้นที่ด้านตะวันออก ของประเทศไทยนะครับก็คือตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกนั่นเองนะครับนี่คือล่าสุดนะครับที่ดู เป็นข้อมูลที่ที่อยากจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับในในในวันนี้ก็อาจจะมาช่วงดึกนิดนึงนะครับก็เป็นข้อมูล ล่าสุดนะครับแล้วก็ดูจากลักษณะดาวเทียมที่ขอนแก่นเนี่ยก็จะเห็นกลุ่มฝน ขนาดใหญ่หลายๆกลุ่มนะครับกำลังเคลื่อนที่นะครับเคลื่อนที่เข้าภาคอีสานและก็ภาคตะวันออกนะครับ นี่คือกลุ่มฝนที่กำลังเคลื่อนที่ นะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะทยอยมาเรื่อยๆในช่วงดึกนะครับ เห็นเป็นกลุ่มฝนขนาดใหญ่นะครับที่กำลังเคลื่อนที่มาเนี่ยนะครับนี่คือเรดาร์ที่ขอนแก่นที่จับได้นะครับก็จะ จะจะสอดคล้องกับในส่วนของกลุ่มเมฆนะครับที่กำลังเคลื่อนที่นี่นะครับที่ที่เห็นนี่นะครับ ก็เป็นกลุ่มเมฆฝนนะครับที่ตอนนี้อยู่แถวเวียดนามแถวลาวนะครับน่าจะเคลื่อนที่เข้าประเทศไทยในดึกๆวันนี้นะครับ แล้วก็นี่เป็นเรดาร์ของในส่วนสกลนครนะครับที่กลุ่มฝนอีกหลายๆกลุ่มนะครับอยู่หลายๆจังหวัดนะครับอยู่แถวอุบลบ้างนะครับแล้วก็เคลื่อนผ่านสกล แล้วก็อาจจะเข้าบางอำเภอของอุดรเมื่อหัวค่ำนะครับอาจจะมีแต่ลมนะครับหรือทั้งลมทั้งฝนนะครับหลายๆพื้นที่นะครับในโซนนี้แล้วก็แถวอุบลนะครับอุบลศรีสะเกษยโสธรแถวนี้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับแล้วก็ขณะเดียวกันก็ยังมีฝนก่อตัวที่กำลังจะเติมเข้ามาในส่วนของ ที่เห็นเป็นภาพนี่นะครับที่อยู่แถวเวียดนามอยู่แถวลาวนะครับ ก็น่าจะมีฝนเติมเข้ามาอีกหลายๆลอกนะครับในค่ำคืนนี้นะเพราะฉะนั้นก็หลายๆท่านก็เฝ้ารอนะครับนี่ก็เป็นเรดาร์ของอุบลนะครับจะสังเกตว่าจะมีกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่แถว ชายแดนนะครับที่กำลังจะเคลื่อนที่เข้าในส่วนของอุบลแล้วก็สุรินทร์ ศรีสะเกษนะครับก็คืออยู่แถวเขมรนะครับกลุ่มฝนกลุ่มนี้ก็น่าจะเคลื่อนที่เข้าไทยใน ในค่ำคืนนี้นะครับหลายๆท่านก็อาจจะได้ได้รับลมแล้วนะครับรู้สึกว่ามีลมเนื่องจากว่ามวลอากาศ เย็นแผ่ลงมาปะทะอากาศร้อนนะครับในช่วงวันนี้ทำให้เกิดลักษณะลมนะครับนี่เป็นเรดาร์ของของอุบลนะครับที่จับในส่วนของกลุ่มฝนอีกกลุ่มหนึ่งที่อยู่แถวประเทศเพื่อนบ้านเราแล้วก็กำลังจะเคลื่อนเข้า เข้าสู่แถวอีสานใต้นะครับแถวสุรินทร์ยโสธร อุบลศรีสะเกษอะไรโซนนี้นะครับก็ค่ำๆดึกๆก็น่าจะได้รับฝนนะครับช่วงนี้อากาศร้อนนะครับพออากาศเย็นมาปะทะทำให้เกิด ลักษณะของฝนฟ้าคะนองนะครับก็ดูลักษณะ การเคลื่อนที่ของกลุ่มฝนนะครับ ทีนี้มาดูนะครับในส่วนของกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดเมื่อประมาณหัวค่ำที่ผ่านมานะครับ ก็ได้ แจ้งเตือนก็เป็นการแจ้งเตือนที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงที่สุดเนื่องจากว่าแจ้งเตือนล่วงหน้าประมาณ ชั่วโมงหนึ่งนะครับก็คือมีข้อมูลเรียลไทม์มาแล้วก็เพิ่มเป็นกลุ่มจังหวัดสีแดงนะครับหลักๆก็คือก็สีแดงก็จะมีสกลนครกาฬสินธุ์นะครับ สกลนครกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดมหาสารคาม สุรินทร์ มุกดาหาร แล้วก็สุรินทร์บุรีรัมย์นครราชสีมาสระแก้วจันทบุรีและตราดนะครับตรงนี้เป็นสีแดงที่ทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกประกาศแจ้งเตือนล่าสุดนะครับ แล้วก็ หลายๆพื้นที่กรุงเทพนอกจากนั้นก็เป็นสีเหลืองนะครับสีเหลืองนี่ก็คือภาคอีสานกันทั้งหมดนะครับบึงกาฬนครพนมมุกดาหารอำนาจเจริญอุบลราชธานี ขอนแก่นอุดรชัยภูมิ บึงกาฬหนองเอ่อหนองคายนะครับแล้วก็ลพบุรีสระบุรีนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราชลบุรี รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับที่ออกแจ้งเตือนในส่วนของพื้นที่ตรงนี้นะครับที่มี ความเสี่ยงที่จะอาจจะได้รับฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงและก็ลูกเห็บตกในค่ำคืนนี้นะครับจะสังเกตว่าตอนกลางวันเนี่ยอากาศร้อนมากนะเพราะฉะนั้น พอกลางคืนเนี่ย อากาศมวลอากาศเย็นมาปะทะนะครับทำให้มีโอกาสที่จะเกิดลักษณะฝนฟ้าคะนองกระจาย ไป หลายพื้นที่นะครับการเกิดเนี่ยจะจะกินพื้นที่แคบๆแต่ว่ากระจายไป เกือบทั่วภาคอีสานเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลที่อัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมในช่วงเวลาประมาณ สามทุ่มของวันนี้นะครับก็เป็นช่วงที่หลายๆท่านก็เพิ่งจะ เลิกจากการเล่นสงกรานต์นะครับก็ดีนะครับที่ฝนอาจจะไม่ได้มาช่วงกลางวันนะมาถ้ามาช่วงกลางคืนก็เป็นช่วงที่ทุกคนได้ผ่านเทศกาลสงกรานต์มาแล้วแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดลมนะครับเพราะฉะนั้นก็ก็เฝ้าระวังนะครับทางใครที่อาศัยอยู่ในบริเวณพื้นที่เสี่ยงไม่ว่าจะเป็น ต้นไม้ใหญ่หรือว่า บ้านเรือนอาคารเรือนที่ไม่แข็งแรงนะครับก็ เฝ้าระวังนะครับก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับที่ ออกแจ้งเตือนนะครับ โดยได้ข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาตรงนี้เป็นฝนเรียลไทม์นะครับย้ำว่าไม่ใช่การพยากรณ์นะครับก็คือเป็นการเกิดฝนในลักษณะ เรียลไทม์จริง แล้วก็น่าจะมีเสริมเข้ามาเรื่อยๆในระลอกนี้นะครับในค่ำๆนี้นะเพราะว่ามวลอากาศ มวลอากาศ เย็นที่แผ่ลงมาเนี่ยก็ใน ล่าสุดคืนนี้นะครับเมื่อประมาณทุ่มสองทุ่มก็คือลงมาถึง จอชายแดนไทยละก็คืออยู่แถวลาวเวียดนามนี่แล้วก็คืนนี้น่าจะเข้ามาปะทะไทยนะก่อนที่จะเลื่อนไป ทางด้านตะวันตกของประเทศไทยในพรุ่งนี้ครับถ้าฉะนั้นคืนนี้ก็น่าจะอยู่แถวโซนภาคอีสานนะครับก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนทั้งทั้งคืนนะครับในส่วนของพื้นที่สีเหลืองและก็สีแดงนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับขอบคุณครับ